ธกสจัดรถบริการเคลื่อนที่รับเงินบริจาคและเงินสมทบช่วยเหลือชาวนาในวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่ประตูหนึ่งสวนจตุจักรค่ะโดยก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและคนสำคัญร่วมสมทบทุนค่ะ หลังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดตัวสามกองทุนช่วยเหลือชาวนาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์แห่งการรณรงค์เพื่อเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนช่วยเหลือชาวนา โดยในวันนี้ค่ะธกสได้จัดรถบริการเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆรอบตลาดนัดสวนจตุจักร นางพรทิพามหามงคลผู้ช่วยผู้อำนวยการธกสระบุว่าตั้งเป้าระดมเงินช่วยเหลือชาวนาไว้ สองหมื่น ล้านบาทซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนทั่วประเทศในสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถระดมเงินทุนได้ทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้า ล้านบาท ส่วนบรรยากาศการบริจาคเงินและสมทบเงินเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ตลาดนัดจตุจักรวันนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะประชาชนให้ความสนใจโดยเมื่อช่วงเช้ามีนางสาวสันสนีนาคพงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์สุรนาถยุทธผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยเขตบางซื่อและนายประภัสจงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมฝากเงินกันคนละ หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้ ขออภัยค่ะนอกจากที่จะช่วย ร่วมกันบริจาคและสมทบเงินช่วยเหลือชาวนาแล้วธกสยังได้นำข้าวสารคุณภาพมาตรฐานในราคาประหยัดประมาณ หนึ่งหมื่น ถุงไปจำหน่ายในราคาถูกอาทิข้าวสารเสาให้ถุงละ เจ็ดสิบแปด บาทข้าวหอมมะลิถุงละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วย โดยผู้ที่สนใจรถบริการเคลื่อนที่ของธกสนั้นจะเปิดให้ร่วมกันสมทบทุนช่วยเหลือชาวนาอีกหนึ่งวันที่บริเวณตลาดนัดสวนจตุจักรประตูที่หนึ่งตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ